ที่ละสามหมื่น
มื้อนี้มาเก็บบักกอกจ้า มากับฉลาม
เดินหน้าไปเดินก็ได้
กับอาตีเพียวอู้ยบักกอก นี่จะหน่วยใหญ่ๆ
เราซื้อข้าวปลาไปแล้ว
เห็นไหม ฉลามได้ไหม
ได้
ได้อะไร
น่าประกอบเลย
ไหนบักกอกฉลามเก็บได้มาให้ป้าดูสิ
ไม่มีเลย
ไม่เห็นมีนี่ไงไม่ใช่ไหมนี่หลามนี่
นะ ใช่อันนี้แหละ
เห็นไหม โอ้ยตาไหมโอ้โอ้โอ้
นี่ประกอบ
ไหน
ลูกลูก ลูกมันใหญ่
โอ้ ดูสิโอ้ พี่พี่ลูกนึงใช่ไหมนั่นเห็นไหม เดี๋ยวป้าดูเห็นไหมนั่นเหลืองๆใช่ไหม
ใช่
ไปดูดิ
ไหน
ใช่ไหมนั่นเรือเป็นใบไม้
เป็นเป็นไง มันต้นไปหาดิ
ไปดู
ไอ้เรื่องหนูว่าตรงนี้หลาย
ไหน
ตรงนี้หลายตั้ง ระวัง ระวัง
ระวังน้ำ
ระวัง ไม่น้ำ
เอาต้นข้างในกับพี่ปฏิ แค่เราไม่ได้ต้นนั่น
นี่นี่เต็มเสียเลย
โอ้ เต็มเสือแล้วตีปะ
อยู่ไหนนะ
เอาฉลามตาเสือว่าอายเก็บเอาเก็บเอาอยู่พุ่น ไหน โอ
ลูกอันนี้ลูกน้อย
้ อะโอน โอ้
เจอแล้ว
ก็ดีล่ะย่าอย่าไปฝากโมอยู่ที่ทำงานนั่น
ตั้มเจอแล้ว
ไป ไปไปใส่ถุงกับไอ้ตี้
เดี๋ยวนะ บ้าน อันนี้ขนาด
นี่บ่ นี่ไง นี่ไงหลาม น่ะลูกหนึ่ง
นะ
เห็นไหม
เอามาหมดโอ้
โอ้
อันนี้นี่เน่า
มันเน่าก็ไม่ต้องไปเอาเอา ลูกนั้นไม่ได้เหรออ๋อได้อยู่ไป
เราได้หกเอ็ม
ว่าได้หลายด้วยเหรอตี
ตัวนี้มันหลายตัวนั้นไม่ค่อยหลาย
ตัวตัวนั้นมันหน่วยใหญ่ด้วยเหรอ
ไม่ค่อยหลาย เพื่อจะเลี้ยวเต่ามันหมักเลย ผมได้แล้วบ้าง
ไหน โอเค
จะฝนด้วย เอาไม่พอหาเอาข้าวมาต้ม เอาทำส้มตำ
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้าป้าจะซื้อ ซื้อ
หมูแล้วมันเนี่ย ล้างล้างมาเก็บมึงนี้แล้ว
เอาถุงไปน้ำลูกเอาถุงไปให้อายใส่เอาถุงมา
แล้วเขาให้เป็น
ป้าได้บักหลายว่ะ
แต่เอาไม่ยังอยู่เลย โอ้จะแล้ว แหวะอันนี้แล้ว
อย่าไปโน่นมันเป็นหนาม เอาถุงให้อ้ายใส่ โอ้ไหนโชว์สิ โอ้โหบักใหญ่เลย
ช่วยอีกแล้ว
ระวังหนามนั่นฉลามน่ะ
โอ้โห
มันดีไหมล่ะ ดีเอาใส่ถุง
อันนี้ไม่น่าประตาม
ไม่น่าก็ใส่ถุงไปลูก นี่หนามบลตี
มันไม่ครับ มันไม่แต่งเลยนะ
ไหน
เจอแล้ว
ไหนเข้าไป
ประตามเจอแล้วนี่
ไหน
มันเดินมาจากตรงนี้
ไหน โดดจากตรงไหน
จากตรงนี้
โอ้
ต้นไม้ใหญ่
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอตีเก็บได้ โอ้ยพูดแล้ว
นี่ตามเก็บเอาหลามมาเก็บนี่
ถามเก็บใส่ถุง
หนึ่ง
นับด้วย
สอง
นับดังๆ
สาม สี่รับเด้อ รับรับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า
เก้าแล้วอะไร
สิบ
สิบแล้วอะไร
สิบเจ็ด
สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสอง
สิบอะไรอีก
สิบสาม
โอเคสิบอะไรอีก
สิบสี่
โอ้
สิบห้า
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึงสี่
สิบหก สิบเจ็ด
เจ็ด แป
สิบแปด
ด เก้า
สิบเก้า
อันนี้เน่า
ยี่สิบ ยี่สิบสิ
ยี่สิบ
ยี่สิบแล้วอะไรยี่สิบเอ็ด
ในนี้นกกับปะต้อม